สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กวางจะมานำเสนอละครใหม่ที่เพิ่งบวงสรวงกันไป จะมีละครเรื่องอะไรกันบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟทางช่องสาม ไม่ได้มากันเล่นๆ เพราะงานนี้เตรียมหากันได้เลย กับละครโบบาแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟ ผลงานใหม่แกะกล่องของผู้จัดไฟแรง คุณต่าย นัฐฐพนธ์ แห่งค่ายบอนชาสเอนเตอร์เทนเมนต์ ที่ขอมุ่งเน้นงานเบื้องหลังนางเก้าอี้ผู้จัดละครที่เนื้อหอมฟุ้ง มีผลงานละครสุดปัง การันตีมาแล้วมากมาย ล่าสุด หวนคืนบ้านเก่าช่องสาม นางแทนผู้จัดละครที่วิกสามพระรามสี่อีกครั้ง โดยคว้านางเอกอารมณ์ดียุค ห้าจี อย่างแจ็คกี้ ชาเคอลีน หรือแม่น้องบอง ที่ออร่าสายฮาโดนใจผู้จัดคนเก่ง ดันกลับมารับบทนางเอกเต็มตัวอีกครั้ง หลังสร้างปรากฏการณ์ไลฟ์สดคุยกับน้องบอง ตุ๊กตากระบองเพชร จน fever ทั่วประเทศ คู่กับพระเอกเจ้าพ่อเรตติ้ง ละครเย็นงานดี เพ็ชร ฐกฤต ที่เคมีลงตัว เตรียมตัวโกยเรตติ้ง ละครเย็นยืนหนึ่งแห่งปีกันได้เลย งานนี้ยังเสริมทับความตาดด้วยคลื่นลูกใหม่อารมณ์ดี new gen ของทางช่องสาม พระเอกใหม่ป้ายแดง จูเนียร์ การมันถิต และสาวสวยสุดเป๊ะ ซีน ภัสธราภรณ์ พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมือ โกติอารามบอย นุ่นรมิดา แอร์พันธิรา ก้อยนฤมล กบทรงสิทธิ์ เอ็มอภินันท์ ยุนภูสนุ วิปครีม ดิตริยากร ผักไผ่ปรีนา เจฟฟี่ ยานกวี และบอล พงษ์อนันต์ โดยไล่เลิกยามยามดี บวงสรวง ณ ศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร ท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักด้วยรอยยิ้มของผู้จัดและนักแสดง ท่ามกลางมาตรการการควบคุมยุคโควิด สิบเก้า ละครเรื่องนี้จะพาทุกคนไปลุยกับความป่วนของสอิง สิบแปด มงกุฎสาวจำเป็นที่ตกที่นั่งลำบาก ต้องกลายเป็น สิบแปด มงกุฎแบบไม่ทันตั้งตัว พร้อมเผชิญรักกับเป้ เจ้าของเพจดังแฉกลโกงของนักต้มตุ๋น งานนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องรอลุ้น ถือเป็นงานที่ท้าทายฝีมือของนางเอกครบเครื่อง แจ็คกี้ ชาเคอลีน ที่ต้องโชว์ skill มาเต็ม ทั้งบทบาทแม่ค้าไลฟ์สด นักร้องไอดอล และมหกรรม สิบแปด มงกุฎที่คนดูคาดเดาไม่ได้ แววว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เด็ดจากน้องบอง ประเดิมการแสดงครั้งแรกอีกด้วย ห้ามพลาด รวมมิตรที่สุดแห่งการดึงดาวในละครสุดฮาแห่งปี สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟทางช่องสามเร็วๆนี้ค่ะ เรื่องที่สอง เพราะรักทางช่องสาม เดินหน้าผลิตผลงานทันสมัยตลอดเวลาสำหรับละครใหม่ล่าสุดของทางค่าย ชลลัมพีบราเธอร์ นำทัพโดยหัวเรือใหญ่ คุณต้อง จุลวุฒิที่ได้ฤกษ์งามยามดี จัดพิธีบวงสรวง ละครโรแมนติกดราม่าแอคชั่นเรื่องเยี่ยม กับละครเรื่อง เพราะรัก Because of Love สร้างจากนิยายดัง เคราะห์รัก ของนักเขียนงานดี อุมาริกา ณ ช่องสามหนองแขม ท่ามกลางการดูแลและใส่ใจในการคุมเข้มโควิด สิบเก้า ที่ได้พระเอกหล่อตี๋อย่างหนุ่มเจมมา ประชันหวานทั้งรักและบู กับนางเอกน้องใหม่ไฟแรง พายรินรดา ที่เรื่องนี้พลิกบทบาทมารับบทบูใส่ลุย โชว์คิวบูแบบจัดเต็มครั้งแรก ร่วมด้วยเจเนอเรชันใหม่ของทางช่องสามฝีมือดี อย่างหนุ่มยูโด ธรรม์ธัช พร้อมเสริมทัพด้วย แจ็คกี้ ชาเคอลีน เดี่ยวสุริยนต์ บอมกำมัน หมอก้องสรวิทย์ โชกุนสันทนาพานิช ป๊อกโคสวิท แต้มชรัตน์ ป๋อมปณิธิ และปลากรกฎ เติมเต็มให้ละครเรื่องนี้ด้วยอรรถรสอัดแน่นครบทุกรสชาติ กำกับการแสดงโดยผู้กำกับสุดพรีเมียม คุณวุ้นทรงศักดิ์มงคลทอง การันตีความสนุกแปลกใหม่ที่คุณผู้ชมต้องประทับใจ โดยละครเรื่อง เพราะรัก Because of Love เป็นเรื่องราวความรักของหนูริ่งกับนายสิงห์สาวเท่ที่มีพรสวรรค์พิเศษ เห็นภัยอันตรายได้ล่วงหน้าทุกอย่าง เธอเลยถูกเลือกให้มาเป็นคนคอยดูแล และเป็นเหมือนยันกันอันตรายให้กับเจ้านาย จากคู่ปรับกับกลายเป็นคู่รัก พร้อมเส้นทางความรักที่มีอุปสรรคอีกเพียบ ซึ่งเรื่องนี้สาวพายและหนุ่มเจมส์ทุ่มเทให้กับการแสดงเป็นอย่างมาก ต้องเข้าฝึกฝนการเรียนคิวบู ทั้งยิงปืน ว่ายน้ำ เตรียมร่างกายกับสตันท์มืออาชีพ เพื่อความสมจริงของละครที่คุณผู้ชมต้องประทับใจอย่างแน่นอน ติดตามชมกันได้เร็วๆนี้ทางช่องสามค่ะ เรื่องที่สาม ข้ามมิติลิขิตรัก บริษัทเฟอร์มีเดีย บริษัทผู้จัดน้องใหม่ไฟแรง นำโดยคุณบับเบิลภูมิพัฒน์ที่ควบตำแหน่งผู้กำกับและทีมผู้บริหาร ถือฤกษ์ดี ประเดิมบวงสรวงละครเรื่องแรกกับเรื่อง ข้ามมิติลิขิตรัก ละครโรแมนติกแฟนตาซีสามยุค สุดเข้มข้น นำแสดงโดย เจนิส เจณิสตา นางร้ายแถวหน้า ที่ครั้งนี้พลิกบทบาทครั้งใหญ่ ประเดิมขึ้นแท่นนางเอกเป็นเรื่องแรก กับคาแรคเตอร์หญิงสาวสามยุคสุดท้าทาย ประกบคู่กับหนุ่มล่ำ อัค อัครัฐ ที่ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกเช่นกัน พร้อมด้วยทีมนักแสดงคุณภาพทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่ อาทิ โยทัศวรรณ จิมปนัดดา สองวจี รินเศรษฐโชติ มาริสาแอนิตา แจมชลัดถา พิมพ์ลัดกมล เฮียหมูสมเจต เทมสภกิจ คุกกี้ยาดา ทาเคชิธนศักดิ์ ดาวยุทธ นายคอมเมเดียน และอีกมากมาย ที่พร้อมใจมาร่วมในงานบวงสรวงครั้งนี้ ภายใต้มาตรการความปลอดภัยโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด ณ เอส สตูดิโอ ละครเรื่องนี้เป็นละครที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันถึง สาม ยุค ได้แก่ ยุคปัจจุบัน ยุคสุโขทัย และยุครัตนโกสินทร์ ดำเนินเรื่องผ่านเรื่องเล่าของแพทย์หญิงจบใหม่ ที่บังเอิญเจอกับหญิงชราปริศนา ซึ่งได้มอบหนังสือที่เป็นเหมือนนิยายเล่มหนึ่งให้กับเธอ และเมื่อเธอเริ่มเปิดอ่านก็พบว่าตัวเองได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของหนังสือแล้ว คุณหมอได้หลงเข้ามาอยู่ในโลกสองยุคสองสมัย และระหว่างการหาทางกลับมายังยุคปัจจุบัน เธอก็ได้ใช้วิชาการแพทย์ที่เคยร่ำเรียนมาคอยช่วยเหลือชาวบ้าน จนเธอสามารถปรับตัวและได้รับการยอมรับ เธอได้มาพบกับชายคนหนึ่งที่เหมือนกลับชาติมาเกิด เพื่อรอคอยเธอในทุกภพทุกชาติ และชายคนนั้นกลับต้องตายในอ้อมกอดเธอทุกชาติไป ทำให้เมื่อได้เจอกันในชาติปัจจุบัน เธอจึงไม่กล้าเข้าไปในชีวิตของเขาอีกต่อไป และเมื่อวันหนึ่ง เธอได้รู้ความจริงถึงความเกี่ยวโยงของการข้ามภพของเธอ เธอจึงเริ่มคิดหาหนทางที่จะช่วยชีวิตชายคนรักของเธอให้รอดพ้นจากความตาย คุณหมอจะสามารถช่วยชายคนรักของตัวเองได้สำเร็จหรือไม่ และเขาจะจำเรื่องราวความรัก ความผูกพันที่ผ่านมาได้ไหม ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง ข้ามมิติลิขิตรัก โดยจะเริ่มเปิดกล้องภายในเดือนมีนาคม และพร้อมจะลงจอให้ได้ชมกันในเร็วๆนี้ค่ะ คลิปนี้กวางได้รวบรวมละครที่เพิ่งบวงสรวง fitting และเริ่มถ่ายทำกันไปบ้างแล้ว ไม่ทุกคนได้รอติดตามรับชมกัน ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ